สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูลร่วมกับนักธุรกิจจังหวัดสตูลได้ดำเนินการโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการความปลอดภัยในการใช้รถโดยสารไม่ประจำทางนำนักเรียนทัศนศึกษาได้แก่หลักสูตรการเลือกใช้รถเพื่อการทัศนศึกษาและการใช้อุปกรณ์นิรภัยในรถโดยสารซึ่งได้รับการอนุเคราะห์วิทยากรและความร่วมมือกับสำนักงานขนส่งจังหวัดสตูลมีการแนะนำซักซ้อมเตรียมการช่วยเหลือผู้โดยสารกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินก่อนการเดินทางกำหนดจัดโครงการวันที่ 5 พฤศจิกายน 2567 ณ โรงเรียนบ้านคลองขุด จังหวัดสตูล
ธิการ มีหนังสือแจ้ง เรื่อง การใช้รถสาธารณะประจำทาง และ ไม่ประจำทาง หรือเดินทางไปทัศนศึกษา เพื่อให้เกิดความปลอดภัยแก่คณะครู บุคลากร และนักเรียน ที่มีความจำเป็น จะต้องใช้รถโดยสารสาธารณะประจำทาง และ ไม่ประจำทางใน
มีผู้เข้าร่วมการอบรมโครงการประกอบด้วยผู้บริหารสถานศึกษาทุกสังกัดในจังหวัดสตูลได้แก่สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูลจำนวน 159 คนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสงขลาสตูลจำนวน 12 คนและสังกัดสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดสตูลรวมจำนวนทั้งสิ้น 211 คน
วันนี้ก็ถือว่าได้เวลาสมควรแล้วผมก็ขอเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ ความปลอดภัยในการใช้รถโดยสารไม่ประจำทางในการนำนักเรียนมาทัศนศึกษา หลักสูตรอบรมทั้งสองหลักสูตรนะครับการใช้รถเพื่อการทัศนศึกษาและการใช้อุปกรณ์นิรภัยในรถโดยสารตามทฤษฎีและปฏิบัติณบัดนี้ครับขอบคุณครับ ขอขอบพระคุณนะครับ
แต่ถ้า2ชั้นก็ต้องมี4อันเป็นอย่างน้อย นะครับ3สุดท้ายเนี่ยในเรื่องความปลอดภัยเนี่ยเราได้นำเทคโนโลยีเข้ามาก็คือเรื่องของ GPS ที่ควบคุมความเร็วของ รถ โดยตามกฎหมายแล้วเนี่ยรถพวกนี้จะต้องขับ ไม่เกินเท่าไหร่ฮะรู้ไหม90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ เรามีตัวสัญญาณที่ควบคุมความเร็วตัวนี้ขึ้นมามีจอมอนิเตอร์ ที่ควบคุมทั่วประเทศ รถพวกนี้ผ่านจังหวัดไหน ถ้าขับเร็ว เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็จะโชว์หน้าจอ ของจังหวัดนั้นๆจะมีเจ้าหน้าที่ นะครับของสำนักงานขนส่งเนี่ย เฝ้าจอ
มาถึง
ได้คือรถจะต้องภาษีไม่ค้าง
ยานพาหนะที่ไม่ใช่รถประจำทางในการนำนักเรียน
ใบอนุญาต จะต้องผ่านกายภาพมีมาตรฐาน
ไป ทัศนศึกษานะครับเราก็
นะครับ
ต้องเลือกนะครับให้เหมาะสมดังนั้นการให้ความรู้
สอง คนขับรถ
กับ
หรือผู้ใช้รถ
ผู้บริหารและคุณครูเนี่ยจึงมีความจำเป็น
จะต้องมีใบอนุญาตขับรถ
นะครับในการที่จะเลือก ใช้ยานพาหนะถูกต้อง
ตรงตามประเภท
นะครับรู้จัก แก้ปัญหาใช้อุปกรณ์
นะครับหมายถึงว่าคนที่จะขับรถบริการลักษณะแบบนี้
ต่างๆนะอุปกรณ์นิรภัยในการช่วยเหลือถ้าเกิดเหตุการณ์
จะต้องเป็นบริการสาธารณะ
คับขันนะครับแม้กระทั่งการ
ใบอนุญาตขับรถจะต้องประเภท
ปฏิบัติการนะ
ของการให้บริการสาธารณะไม่ใช่ขับรถส่วนบุคคล
บนรถโดยสารนะครับจึง สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราควรเสริมสร้าง
นะครับ ไม่ใช่ขับรถมอเตอร์ไซค์แล้วไปขับรถพ่วงข้างไม่ใช่
ให้มีประสิทธิภาพ นะครับ แทนที่เราจะไป
ต้องบุคคลนี้จะต้องผ่านการทดสอบการอบรมที่
จำกัดการเรียนรู้ของเด็กผมคิดว่าเรื่องนี้จึงมีประโยชน์มาก
เข้มข้น นะครับเข้มข้นกว่า
นะครับ ดังนั้น
รถยนต์ส่วนบุคคล
การเสริมสร้างความรู้
การทดสอบชั่วโมงมากกว่า
นะครับ และก็การทำงานกันอย่างร่วมมือกันระหว่าง
ระยะเวลาในการอบรมมากกว่า
หอการค้าขนส่งจังหวัดและสถานประกอบการต่างๆเนี่ย
นะครับ หนึ่ง รถไม่ผ่านภาษีสองใบอนุญาตขับรถ
จะช่วยสร้างความมั่นใจให้ผู้ปกครองนักเรียน